สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเนาะครับเนาะครับทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับก็มีแนวทางเนาะครับ เป็นแนวทางครับรัฐบาลไทยครับ ประจำงวดวันที่ เป็นงวดวันที่สิบหกเนาะครับเนาะ ประจำวันที่สิบหก ครับวันที่สิบหก วันที่สิบหกกยล่ะครับ วันที่สิบหกกันยาหกเจ็ดครับ หกเจ็ด ครับ วันที่สิบหกกย ครับ ครับชุดนี้เป็นของเลขเมืองนอกนะครับเด้อครับเป็นเลขหลานชายเนาะครับเนาะครับเมืองอิสราเอลครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ หนึ่งไลค์มีความหมายเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขครับ ก็เป็นชุดต้องงวดนะครับ ครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหก มาเบิ่งครับการไปการมาของเพิ่นก่อนเพิ่นเข้าบ่คือเพิ่นหลุดครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งครับ ครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งนะครับเด้อครับเป็นเลขเมืองนอกเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะครับเป็นเลขหลานชายครับ กับเพิ่นให้วิ่งบนวิ่งล่างแหละครับมีบนมีล่างเนาะครับเนาะครับสำหรับบนเพิ่นให้เก้ากับศูนย์แหละครับ ครับเพิ่นให้เก้ากับศูนย์มาครับเข้าอยู่ศูนย์ครับแต่ว่าเก้าไปอยู่ล่างครับ เลขที่ออกกับสี่เก้าเนาะครับเก้าสี่ เก้าสี่เป็นล่างครับ หกศูนย์หก หกศูนย์หกเป็นตัวบนครับศูนย์หกเป็นตัวบนครับ ครับ กับบนครับสำหรับเพิ่นจับคู่มาให้กับ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์กับ กับเข่าเนาะครับเนาะครับเข่าตัวนี้หกศูนย์ครับหกศูนย์ แต่ว่าเป็นเลขกลับครับเป็นตัวกลับ สำหรับตัวนี้นะครับเด้อครับเป็นเลขกลับ มันออกศูนย์หกครับมันออกศูนย์หก ศูนย์แล้วก็หกครับ ก็คือสิได้อยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวบนครับ ก็ศูนย์หกเก้าสี่ครับเก้าสี่เข้าเต็มๆแล้วครับแต่ว่าไปอยู่ล่างเนาะครับเนาะครับ ไปเป็นล่างซะครับ ก็ คูณบนคูณล่างก็สิโอเคครับสำหรับตัวเลข เก้าแปดสามเก้านะครับหลักเก้านะครับเนาะครับเพิ่นให้รูดเก้าอย่างเดียวครับติดศูนย์มาสองตัวครับมีเก้าศูนย์กับหกศูนย์ครับ ก็ถือว่าทั้งบนนี่ก็มาอยู่ล่างส่วนหนึ่ง เข้าทั้งบนทั้งล่างแหละครับไปทั้งบนทั้งล่างเข้าหมดทุกตัวแหละครับแต่ว่าไปกองกันอยู่ข้างบนครับสำหรับล่างก็ให้มาหนึ่งเนาะครับเนาะครับเป็นเลขหนึ่งซะครับ หนึ่งจับคู่มาให้กับสามหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับ สำหรับล่างนี่ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับเด้อครับสามตัวเลขสามตัวครับเบิ่งไปนำกันชัดๆครับสำหรับเลขสามตัวครับฝากไว้ครับ สี่เก้าสาม ศูนย์สามหนึ่ง เก้าศูนย์หกครับมาเข้าตัวพี่ครับศูนย์หกพี่ครับสามตัวเนาะครับเนาะครับ ถ้ากลับหัวลงไปก็สิเป็นเลขหกครับอันนี้ก็ถือว่าหลุดไปแล้วครับเข้าตัดศูนย์หก ศูนย์หกมาจับเล่นก็ได้เนาะครับเนาะครับทั้งบนทั้งล่าง ครับก็สิมีผู้โชคผู้หมานเยอะแหละครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยงแหละครับ ครับ การนี้เป็นตัวเลขงวดที่แล้วนะครับเด้อครับเอามายืนยันให้เบิ่งครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับ มาเบิ่งงวดนี้ครับสำหรับงวดนี้ครับหลานชายเมืองอิสราเอลครับก็ส่งมาแล้วครับสำหรับตัวเลข ต่องวดไปเลยเนาะครับเนาะครับ ครับเป็นเลขเมืองอิสราเอลนะครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็มีบนมีล่างคือเก่าครับ มีบนมีล่างครับ ถ้าว่าชุดนี้เพิ่นจับมาหน่อยแน่ครับ ก็บน บน เลขวิ่งครับวิ่ง บนวิ่งไปที่หกครับ หกตัวเดียวครับ เอาหกตัวเดียวไปเลยครับสำหรับเลขครับ จับคู่หกคู่ครับ เน้นหกไปเลยนะครับเด้อครับ ก็มีหกสาม หกหกล่ะครับหกหก หกสี่ ครับ หกสี่ครับ หกสี่หกเจ็ดหกอย่างเดียวครับ หกเจ็ด หกเก้า ครับมีทั้งหมดหกคู่แล้วครับ สองหกตัวสุดท้ายครับ ครับอันนี้เป็นชุดบนครับ ชุดบนเด้อครับเด้อครับ เพิ่นจับมาให้หกคู่ครับ จับมาให้หกคู่ด้วยกันครับ ครับมาเบื้องล่างครับสำหรับล่างเด้อครับเด้อครับ ล่าง ล่างเพิ่นให้สี่ตัวเดียวครับ เลขหน่อยปล่อยเลยเพิ่นว่าเลขชุดนี้เลขหน่อยครับ เลขบ่หลายเนาะครับเนาะ ก็หกจับหกเอาครับ ล่างเพิ่นให้วิ่งสี่ก็วิ่งสี่ไปเลยครับเอาสี่ไปเลยครับเด้อครับ มักสี่ตัวใดก็จับเอาครับเพิ่นจับมาให้ก็สี่สาม สี่สาม แล้วก็สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้า สี่เจ็ดล่ะครับสี่เจ็ด สี่เจ็ด ตัวสุดท้ายสี่เก้าครับ ตัวเก้าครับสี่เก้าเก้าสี่ครับ มีสิทธิ์สิเป็นไปได้เนาะครับเนาะสี่เก้าเก้าสี่ครับ กลับไปกลับมาอยู่เลาะนี่แหละครับ ล่างก็เป็นล่างคือเก้าครับสำหรับตัวเลขครับ เอาแนวนอนบ่ได้ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับผู้ขัดกับผ่านครับสามตัวครับมาเบิ่งสามตัวที่นี่ครับ สำหรับหลานเพิ่นให้มาสามตัวก็มีหก ศูนย์ สาม สี่ หก ศูนย์อันนี้สำหรับเลขสามตัวครับสี่หกศูนย์ ตัวสุดท้าย สอง สี่ เจ็ด ครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับ เลขหลานไส้นะครับเด้อครับเมืองอิสราเอลครับเอามาตอนมาฝากครับ เลขน้อยๆครับปล่อยเลยเพิ่นว่าครับ สุดยอดครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ครับเมืองอิสราเอลนะครับเด้อครับเมืองอิสราเอลเลข ฝากมาต้อนครับ เมืองอิสราเอล ประจำวันที่สิบหกล่ะครับอิสราเอล ครับ ครับสำหรับตัวกลมของเพิ่นครับมาเบิ่งตัวกลมที่นี่ครับ กลมเด่นไปตัวใดแน่ งวดวันที่สิบหกกันยาครับ เลขวิ่งวิ่งบนครับวิ่งบนไข่หกวิ่งล่างไข่สี่ครับ ไปที่สี่นะครับเนาะครับ สี่กับหกครับ บ่อีหยังมากมายเพิ่นว่าครับ อันนี้คือของแท้ล่ะครับของแท้ครับ ตัวเน้นของเพิ่นครับตัวเน้น การล่อโค้งสุดท้ายนะครับเด้อครับ ครับ นี่แหละครับหกสามกับหกหกครับ สำหรับบนครับ สำหรับล่างเพิ่นให้เน้นไปที่ สี่ห้าตัวนี้สำคัญครับสี่ห้านี่ ตัวเก่งเลยล่ะครับสี่ห้านะครับเด้อครับสี่ห้า ครับสี่เจ็ดครับอีกตัวหนึ่ง สำหรับสามตัวสามตัวสามตัวเลขสามตัว ตัวเก่งของเพิ่นก็หกศูนย์สาม ตัวนี้ก็มีสิทธิ์ครับ ตัวนี้หกศูนย์สามนี่ครับ ครับเอาพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อหาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ คือสิมีมาแล้วเนาะครับเนาะสำหรับลอตเตอรี่ครับ สนับสนุนสนับสนุนรัฐบาลไทยครับ เงิน ภาษีก็สิบ่ได้รั่วไหลแล้วครับเอาเบิ่งไกลจับๆครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเด้อครับสำหรับตัวเลขครับมีความเสี่ยงนะครับเนาะสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อผู้ขัดกับผ่านครับ ผ่านไปเลยเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับวิ่งบนไปหกนะครับเด้อครับ วิ่งล่างไปสี่ครับเลขน้อยๆปล่อยเลยครับ ครับกดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดบ่ได้หลุดเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวโค้งสุดท้ายเน้นย้ำครับ ก็คือวันที่สิบหกล่ะครับ วันที่สิบหกวันที่สิบห้าก็สิโค้งย้ำล่ะครับสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขงามๆครับ บ่หลายครับ บนหกคู่ ล่างสี่คู่ รูดตัวเดียวครับบน รูดตัวเดียวล่างครับสำหรับสี่ เอาสุกๆหวานๆนะครับเด้อครับ เอาไปลำไปรวยกันครับ ครับอันนี้เป็นเลขหลานชายเมืองอิสราเอลล่ะครับครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังหลายล่ะครับขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับโชคๆหวานๆลำๆรวยๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ